สวัสดีค่ะ มาพบกับครูปาริชาติทองสะอาดอีกแล้วนะคะสำหรับวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะสำหรับในวันนี้เรามาเจอกันในเรื่องของ rooms แล้วก็ parts in a house นะคะ อุ๊ย เด็กคนนี้คือใครกันคะ นักเรียนรู้จักหรือเปล่าเอ่ย ถ้าไม่รู้จักเดี๋ยวคุณครูแนะนำให้รู้จักนะคะ เด็กคนนี้เขาทักทายเรามาแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่า Hello, my name is Patty. I'm 7 years old. Today I will show you about my house. ผู้หญิงคนนี้หรือเด็กคนนี้ชื่อว่า Patty นะคะ Patty อายุ 7 ขวบค่ะ แล้ววันนี้ Patty จะมาแนะนำเกี่ยวกับบ้านของเธอให้เราฟังกันค่ะ แพตตี้บอกว่า This is my house. นักเรียนดูบ้านของแพตตี้นะคะ เป็นยังไงคะ ดูแล้วหลังใหญ่ด้วยใช่ไหมคะ บ้านของแพตตี้เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะคะ ใกล้ๆกับบ้านของแพตตี้มีต้นไม้ต้นใหญ่เชียวค่ะ ต้นไม้ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย ภาษาอังกฤษคำว่าต้นไม้ก็คือคำว่า tree นั่นเองนะคะ นักเรียนดูสิคะ บรรยากาศรอบๆบ้านของแพตตี้เป็นยังไง ร่มรื่นใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยค่ะว่าแพตตี้จะพูดถึงบ้านของเธออย่างไรบ้างเนาะ เรามาดู parts of the house ก็คือส่วนต่างๆของบ้านกันนะคะ ซึ่งบ้านแต่ละหลังก็จะมีส่วนประกอบต่างๆ ที่เหมือนๆกันนะคะ ไปดูส่วนแรกกันเลยค่ะ ส่วนแรกก็คือ roof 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 ตัวนี้ก็คือหลังคานะคะ ถัดไป window window ก็คือหน้าต่างค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ balcony balcony ก็คือระเบียง ถัดไปค่ะ wall wall ฝาผนัง door door ประตู garage garage โรงรถ garden garden สวน fence fence รั้ว เราไปดูกันต่อเลยนะคะ แพตตี้บอกว่า My house has many rooms. บ้านของฉันมีห้องต่างๆมากมายเลย ดูในบ้านของแพตตี้กันนะคะ ดูสิคะ ห้องเยอะจริงๆด้วยนะคะ เราไปเริ่มดูกันตั้งแต่ห้องแรกเลยค่ะ ห้องแรกคือ bathroom bathroom ก็คือห้องน้ำ ถัดไปค่ะ living room living room ห้องนั่งเล่นค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็คือ garage garage ก็คือโรงรถนะคะ ห้องถัดไปค่ะ bedroom bedroom ห้องนอน ถัดไป kitchen kitchen ห้องครัว และสำหรับห้องอีกหนึ่งห้องนะคะ ที่อาจจะมีในบางบ้าน แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกบ้านนะคะ นั่นก็คือ dining room dining room ก็คือห้องสำหรับรับประทานอาหารค่ะ อาจจะแยกส่วนมาจากห้องครัวนะคะ ห้องพิเศษอีกสองห้องสำหรับบ้านแพตตี้ก็คือ attic attic ก็คือห้องใต้หลังคา และอีกส่วนหนึ่งก็คือ hall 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 ตัวนี้ก็คือห้องโถงนะคะ เป็นห้องโล่งๆนั่นเองค่ะ This is my bedroom. ตรงนี้ก็เป็นห้องนอนของแพตตี้นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าในส่วนของห้องนอนของแพตตี้นั้น มีสิ่งของอะไรอยู่ในนั้นบ้างนะคะ อันดับแรกเลย bed bed เตียงนอนค่ะ ต่อไป pillow pillow หมอน blanket blanket ผ้าห่ม lamp lamp โคมไฟ TV TV หรือ television ก็คือโทรทัศน์นะคะ ถัดไป mat mat เสื่อ This is my kitchen. นี่คือห้องครัวของแพตตี้นะคะ ไปดูกันค่ะว่าสิ่งต่างๆในห้องครัวของแพตตี้มีอะไรบ้างเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สิ่งแรกก็คือ pot pot หม้อค่ะ Oven oven เตาอบ Microwave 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 หรือตู้อบนะคะ Plate plate จาน Fridge fridge ตู้เย็น Pan pan กระทะ This is my dining room. ห้องนี้คือห้องสำหรับรับประทานอาหารนะคะ สำหรับบางบ้านอาจจะแยกส่วนออกมาจากห้องครัว แต่สำหรับบางบ้านก็รวมอยู่ในห้องครัวนั้นล่ะค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าห้องรับประทานอาหารที่บ้านแพตตี้นั้นมีอะไรอยู่บ้าง อันดับแรก table table โต๊ะ chair chair เก้าอี้ vase vase แจกัน glass glass แก้วน้ำ cup cup ถ้วยสำหรับชาหรือกาแฟ หรือแปลว่าถ้วยที่มีหูจับนั่นเองนะคะ This is my living room. นี่คือห้องนั่งเล่นของแพตตี้นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าภายในห้องนั่งเล่นของแพตตี้มีสิ่งของต่างๆอะไรบ้าง อันดับแรกเลยก็คือ bookshelf bookshelf ชั้นวางหนังสือ phone phone โทรศัพท์ computer computer เครื่องคอมพิวเตอร์ picture picture รูปภาพ armchair armchair เก้าอี้นวมหรือเก้าอี้ที่มีที่วางแขนค่ะ This is my bathroom. นี่คือห้องน้ำบ้านแพตตี้นะคะ เราไปดูกันค่ะ ในห้องน้ำของแพตตี้นั้นประกอบไปด้วย mirror mirror กระจก bathtub bathtub อ่างอาบน้ำ toilet bowl toilet bowl โถชักโครก sink sink อ่างล้างหน้า rain shower rain shower ฝักบัว Hall Hall ก็คือห้องโถงนะคะ ซึ่งจะหมายถึงห้องที่เป็นพื้นที่โล่งๆ ไม่มีสิ่งใดกีดขวางหรือว่ากีดกั้นอยู่เลยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นห้องโล่งที่ไว้ใช้สำหรับอเนกประสงค์นะคะ จะทำอะไรก็ได้ แต่ไม่ได้มีสิ่งของอะไรมากมายนะคะ ห้องสุดท้ายค่ะคือ attic attic คือห้องใต้หลังคานะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าห้องใต้หลังคา ดังนั้นพื้นที่จึงอยู่ติดกับหลังคาเลยค่ะ ทำให้มีรูปทรงที่แปลกตาออกไป เพราะว่าห้องอื่นๆจะมีรูปทรงสี่เหลี่ยม แต่สำหรับห้องใต้หลังคาแล้วจะมีรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะ ชาวยุโรปและชาวอเมริกาก็จะมีห้องใต้หลังคาไว้ใช้สอยเพื่อประโยชน์อย่างอื่นได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่สำหรับประเทศไทยที่เป็นประเทศอยู่ในเขตร้อนไม่นิยมค่ะ เรามาสรุปคำศัพท์ที่เรียนไปวันนี้กันนะคะ โดยคุณครูแบ่งออกเป็น 2 หัวข้อใหญ่ๆนะคะ หัวข้อแรกก็คือ parts of the house ก็คือส่วนต่างๆของบ้านนั่นเองค่ะ คำศัพท์ที่เราเรียนไปในส่วนต่างๆของบ้านนั้นก็มีดังนี้ค่ะ roof roof หลังคา window window หน้าต่าง door door ประตู balcony balcony ระเบียง garage garage โรงรถ fence fence รั้ว garden garden สวน หัวข้อที่2นะคะก็คือ rooms in the house ห้องต่างๆที่อยู่ในบ้านค่ะ มีดังนี้นะคะ bedroom bedroom ห้องนอน kitchen kitchen ห้องครัว dining room dining room ห้องรับประทานอาหาร living room living room ห้องนั่งเล่น bathroom bathroom ห้องน้ำ attic attic ห้องใต้หลังคา หลังจากนี้จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำ2แบบฝึกหัดเพื่อเป็นการทบทวนคำศัพท์ด้วยนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดที่ 1 ค่ะ คำสั่งบอกว่าจงเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะ ข้อที่ 1 ส่วนนี้คือส่วนใดของบ้าน ข้อ A door ข้อ B roof ข้อ C window ลูกศรชี้ไปส่วนของหลังคาใช่ไหมคะ หลังคาภาษาอังกฤษว่าอย่างไรระหว่าง door roof หรือ window ข้อ 1 ตอบข้อไหนคะ ค่ะ ตอบข้อ B เก่งมากค่ะ ข้อที่ 2 จากภาพตรงกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษว่าอย่างไร ข้อ A window ข้อ B fence ข้อ C balcony จากภาพตรงกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษว่าอย่างไร ข้อ A window ข้อ B fence ข้อ C balcony ในภาพคือภาพของหน้าต่างใช่ไหมคะ หน้าต่างภาษาอังกฤษว่า window ข้อ A ค่ะ ข้อ 3 คำว่า fence มีความหมายตรงกับภาพใด คำว่า fence มีความหมายตรงกับภาพใด ภาพข้อ A ค่ะ ดูภาพข้อ B นะคะ และสุดท้ายภาพข้อ C ค่ะ นักเรียนคิดว่าคำว่า fence มีความหมายตรงกับภาพใดคะ ข้อนี้ตอบข้อ C ค่ะ ใครตอบถูกเก่งมากเลยนะคะ เพราะว่าคำว่า fence ความหมายก็คือรั้ว หรือรั้วบ้านของเรานั่นเองค่ะ ข้อ 4 คำว่า garage มีความหมายว่าอย่างไร คำว่า garage มีความหมายว่าอย่างไร ข้อ A ระเบียง ข้อ B หลังคา ข้อ C โรงรถ คำว่า garage มีความหมายว่าอย่างไรคะ ข้อนี้ตอบว่า โรงรถ ข้อ C นะคะ ใครตอบถูกบ้างเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ ข้อ 5 คำว่า balcony มีความหมายว่าอย่างไร Balcony มีความหมายว่าอย่างไร ข้อ A ประตู ข้อ B ระเบียง ข้อ C สวน คำว่า balcony มีความหมายว่าอย่างไร ข้อ A ประตู ข้อ B ระเบียง ข้อ C สวน นักเรียนจำได้ไหมคะ ถ้าจำได้ตอบได้เลยค่ะ ข้อนี้ตอบว่า ระเบียงค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดที่ 2 กันนะคะ แบบฝึกหัดที่ 2 คำสั่งบอกว่าให้เขียนคำศัพท์ให้ตรงกับภาพและความหมายที่กำหนดค่ะ เดี๋ยวนักเรียนมาช่วยคุณครูสะกดคำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ Number one ห้องนอน ห้องนอนภาษาอังกฤษก็คือ bedroom ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมาสะกดคำว่า bedroom พร้อมๆกันค่ะ B E D R O O M bedroom ห้องนอน Number two อ่างอาบน้ำ อ่างอาบน้ำภาษาอังกฤษบอกว่า bathtub bathtub สะกดพร้อมครูเลยนะคะ B A T H T U B bathtub อ่างอาบน้ำ Number three ห้องใต้หลังคา ห้องใต้หลังคาภาษาอังกฤษก็คือ attic attic สะกดค่ะ A T T I C attic ห้องใต้หลังคา Number four หมอน หมอนภาษาอังกฤษก็คือ pillow pillow สะกดค่ะ P I L L O W pillow หมอน Number five โคมไฟ โคมไฟภาษาอังกฤษก็คือ lamp lamp สะกดค่ะ L A M P lamp โคมไฟ Number six ห้องครัว ห้องครัวภาษาอังกฤษก็คือ kitchen kitchen สะกดพร้อมกันนะคะ K I T C H E N kitchen ห้องครัว Number 7 ห้องนั่งเล่น ห้องนั่งเล่นภาษาอังกฤษก็คือ living room living room สะกดค่ะ L I V I N G R O O M living room ห้องนั่งเล่น Number 8 ถ้วยสำหรับชาหรือกาแฟนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ cup ข้อนี้น่าจะได้นะคะ สะกดพร้อมกันเลยค่ะ C U P cup ถ้วยชาหรือถ้วยกาแฟค่ะ Number 9 ห้องน้ำ ห้องน้ำตรงกับภาษาอังกฤษว่า bathroom bathroom สะกดค่ะ B A T H R O O M bathroom ห้องน้ำ Number 10 ห้องรับประทานอาหาร ห้องรับประทานอาหารภาษาอังกฤษก็คือ dining room dining room สะกดพร้อมกันค่ะ D I N I N G R O O M dining room ห้องรับประทานอาหาร เป็นอย่างไรบ้างคะ ทั้งสองแบบฝึกหัดทำได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่สำหรับใครที่ทำได้ถูกต้องเป็นส่วนใหญ่รวมทั้งถูกต้องทั้งหมด เก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ สำหรับการบ้านของเราในวันนี้นะคะ หลังจากที่นักเรียนเรียนในคลิปวิดีโอนี้จบลงเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนทบทวนคำศัพท์อีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยนักเรียนอาจจะทบทวนจากใบสรุปความรู้รหัส 215 หรืออาจจะทบทวนในหนังสือเรียน English Exercise หน้า 40 ถึงหน้า 42 ก็ได้นะคะ หลังจากนั้นให้ทำแบบฝึกหัดที่ 1 ในหนังสือ English Exercise หน้า 43 ถึง 44 ทำเฉพาะข้อ 7 ถึงข้อ 11 เท่านั้นค่ะ หลังจากที่ทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปส่งในแพลตฟอร์มวิชาภาษาอังกฤษรหัส 215 ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ